บทที่ห้าร้อยสิบก้นบ่อ คุณอยู่ที่นี่ก่อนไปดูกันดีกว่า ฉู่ซิ่วหยวนขอให้ทุกคนอยู่บนขอบแท่นบูชาอย่างระมัดระวัง พร้อมที่จะหนีได้ทุกเมื่อจากนั้นจึงเข้าไปที่ทางเข้าตรงกลางแท่นบูชาพร้อมกับโจซูซูและชายที่แข็งแกร่งอีกหลายคนในอาณาจักรแห่งดวงดาว ผ่านลานบ้านหัววัดมองลงมา ก่อนหน้านี้พวกเขาได้ยินเพียงเกี่ยวกับแท่นบูชานี้และบ่อน้ำเปิดบนแท่นบูชาจากเจ้าหน้าที่อาวุโสของเมืองทะเลทราย แต่พวกเขาไม่รู้ว่าบ่อน้ำกลางแจ้งลึกแค่ไหนและมีอะไรอยู่ข้างใน และตอนนี้ฉู่ซิ่วหยวนและคนอื่นก็ไม่รู้เหมือนกันเมื่อมองดูถงเทียนจิงอด้วยความอยากรู้อยากเห็นและระแวดระวัง เขารู้สึกประหลาดใจที่พบว่าข้างในนั้นลึกราวกับเหวลึก และดูเหมือนแสงสว่างทั้งหมดจะถูกกลืนหายไปโดยมัน และเขามองไม่เห็นอะไรเลยนอกจากความมืด หลายคนหันมาใช้พลังเวทมนต์ในดวงตาของพวกเขา และแสงสองสายก็พุ่งออกมาจากดวงตาของพวกเขาไปยังด้านล่างของถงเทียนจีงอ อย่างไรก็ตามสิ่งที่แปลกประหลาดก็คือแสงในดวงตาของพวกเขายังคงไม่สามารถปัดเป่าความมืดในถงเทียนจีงอได้ แสงดูเหมือนจะถูกกลืนหายไปทันทีที่เข้ามา หลายคนมองหน้ากันและพยายามหลายวิธีด้วยความไม่เชื่อ แต่ก็ไม่ได้ผลพวกเขาจึงล้มเลิกไปชูซิวิวนขมวดคิ้วและพูดว่ามันต้องอยู่ข้างในหรือเปล่า โจซูซือแสดงท่าทีที่เด็ดขาดในเวลานี้และพูดโดยตรง ถ้าอย่างนั้นเราเข้าไปดูกันเถอะและกลับมาหากมีอันตราย อาจารย์อีกคนหนึ่งมีท่าทางเคร่งขรึม ส่ายหน้าแล้วพูดว่า ฉันเกรงว่าถ้าเข้าไปแล้วจะกลับมาไม่ได้ ยินยินกลูโอมองไปที่บุคคลนี้และพูดว่า คนอื่นจะไม่ใส่เบาะแสและข้อมูลการหลบหนีในที่ที่คุณสามารถหาได้ง่าย มีสิ่งแปลกๆในบ่อน้ำกลางแจ้งนี้ แต่ฉันมั่นใจว่าฉันอยากจะเข้าไปดู ฟังการสนทนาของพวกเขาในที่สุดชูซิวิวนก็พูดว่าสิ่งที่ยินยินกลูโอพูดนั้นสมเหตุสมผลแต่เบาะแสที่สามารถรับได้โดยไม่ต้องเสี่ยงนั้นน่าสงสัย ต้องมีความลับบางอย่างอยู่ใต้บ่อน้ำเปิดนี้ ลงไปดูกันเถอะมีความเสี่ยงเมื่อนั้นจะมีกำไรได้ทุกคนควรระวัง เห็นเธอพูดอะไรครูก็หยุดพูด ฉูซิ่วหยวนกวักมือเรียกฝูงชนอีกครั้งบอกเกี่ยวกับการสังเกตถงเทียนจีงอของเธอและการตัดสินใจของเธอที่จะลงไป จากนั้นถามแม่ชีในสำนักแม่ชีจี้โถวอว่า แล้วคุณล่ะ คุณต้องการที่จะลงไปกับเราหรือเพียงแค่อยู่ด้านบน ทุกคนในสำนักชีเจี้ยดูโอมองหน้ากันจากนั้นทุกคนก็มองไปที่เชนเหลียวเฉินครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นพูดว่าแม่ชีผู้น่าสงสารตัดสินใจลงไปกับคุณ หลังจากตัดสินใจแล้วชูซี่วีวนก็ดึงเชือกออกจากอกของเธอผูกปลายด้านหนึ่งไว้กับแท่นบูชาด้านนอก และเสริมพลังด้วยพลังเหนือธรรมชาติ และโยนปลายอีกด้านหนึ่งไปทางทองเตียนจริงเชือกที่สั่นอยู่ในอากาศการยืดออกอย่างต่อเนื่องราวกับว่าขยายออกไปเรื่อยๆสำรวจก้นบ่อไปเรื่อยๆไม่สามารถมองเห็นได้ในพริบตา ฉูซิ่วหยวนคว้าเชือกกระโดดลงไปในปากบ่อหันศีรษะของเธอและพยักหน้าให้ทุกคน และพูดด้วยเสียงทุ้มว่าทุกคนจับเชือกไว้เชือกนี้จะส่งเราลงไปฉันจะไปก่อนและฉันจะเตือนคุณหากมีอันตราย แล้วดึงเชือกแรงๆตราบใดที่เชือกไม่ขาดมันจะดึงเราออกจากบ่อน้ำได้เร็วเข้าใจไหม ทุกคนพยักหน้าอย่างกระวนกระวายและหลังจากดูชูซิวีวนเลื่อนเชือกลงมาพวกเขาก็ก้าวไปข้างหน้าเพื่อจับเชือกทีละคนและเลื่อนลงไปในบ่อน้ำตามหลังพวกเขา เดิมทีใบมูแฟนวางแผนที่จะถลายลงมาด้วยตัวเองโดยการคว้าเชือกแต่ผู้หญิงที่อยู่รอบตัวเขาไม่เห็นด้วย และในที่สุดไบรุโอลี่ก็ยังกอดเขาไว้โดยมียินยินกลูโออยู่ด้านหน้าและมูเล้งยิวอยู่ด้านหลังดังนั้นจึงเป็นไปได้บอกว่าเขาได้รับการปกป้องอย่างเต็มที่ข้างในมันทำให้เขารู้สึกหมดหนทางและอบอุ่นในเวลาเดียวกัน พื้นที่ภายในทองเตียนเวลนั้นกว้างมากเดิมทีไปมู่ฟานคิดว่าข้างในจะเย็นมากแต่เขาไม่คาดคิดว่าจะมีกระแสลมอุ่นพุ่งขึ้นมาจากก้นบ่ออย่างต่อเนื่องพัดพาอากาศเย็นบนร่างกายของเขาออกไปยิ่งรุนแรงราวกับเป็นฤดูร้อน ผู้คนจับเชือกและไถลเป็นเวลานานความลึกของบ่อน้ำเปิดนั้นเกินจินตนาการของพวกเขาราวกับว่ามันไปถึงใจกลางโลกด้วยความเร็วของพวกเขาพวกเขาไถลลงไปหลายพันเมตรแล้วแต่ไม่มีวี่แววว่าจะถึงด้านล่างเลย อยู่ในที่มืดและปิดสนิทและพวกเขามองไม่เห็นปากบ่อน้ำเมื่อพวกเขาขึ้นมาทุกคนรู้สึกหดหู่เล็กน้อยกลัวว่าจู่ๆบางสิ่งบางอย่างที่น่ากลัวจะกระโดดออกมาจากบ่อน้ำและโจมตีพวกเขาระหว่างที่ลงมาพวกเขาแต่ภายในถงเทียนจีงอเงียบสงบมากไม่มีเสียงผิดปกติใดๆซึ่งทำให้พวกเขาตึงเครียดตลอดเวลาสิ่งเดียวที่ทำให้ทุกคนสบายใจได้คือเชือกในมือตราบใดที่เชือกไม่ขาดพวกมันสามารถหลบหนีได้อย่างรวดเร็ว ไถลลงไปอีกสิบนาทีในที่สุดชูซิ่วหยวนซึ่งเดินก่อนก็แตะพื้นด้วยเท้าของเธอและในที่สุดก็มาถึงก้นบ่อ ก่อนอื่นเธอยกมือขึ้นเพื่อป้องกันไม่ให้คนอื่นตกลงไปที่พื้นหยิบตะเกียงที่เธอได้รับจากเมืองดาโมและจุดมันและหลังจากยืนยันว่าไม่มีอะไรผิดปกติรอบตัวเธอเธอส่งสัญญาณให้คนอื่นลงมาและทุกคนก็ยอมใช้วิธีการของตัวเองหรือเปิดใช้งานพลังเวทมนต์ของพวกเขาหลังจากลงจอดหรือหยิบไฟฉายออกมาแสงจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆขับไล่ความมืดที่ก้นบ่อ เมื่อใบมูแฟนร่อนลงบนพื้นก้นบ่อก็สว่างแล้วเขามองไปรอบๆและเห็นว่าด้านล่างของบ่อน้ำเป็นสวนที่สวยงามปลูกดอกไม้และพืชที่มีกลิ่นหอมมากมายเขาไม่รู้ว่าพวกมันเติบโตได้อย่างไรสภาพแวดล้อมยังคงมีชีวิตชีวาและเขียวขจี นอกจากนี้ยังมีศาลาแปดเหลี่ยมอยู่ไม่ไกลมีโต๊ะเก้าอี้ถ้วยชาและกาน้ำชาอยู่บนศาลาประมาณว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ถูกใช้งานมาเป็นเวลานานแต่ที่แปลกก็คือพวกมันไม่ได้ถูกกลบหายไปในหลายพันปีจะเห็นได้ว่าถ้วยชาและกาน้ำชาเหล่านี้ไม่ธรรมดา ทุกคนตกตะลึงกับสิ่งเหล่านี้ที่ด้านล่างของบ่อน้ำและมีการถกเถียงกันอยู่พักหนึ่งพวกเขาเดาได้หลายอย่างเกี่ยวกับฉากที่ก้นบ่อเช่นไม่มีอะไรอยู่ก้นบ่อหรือมีสัตว์ประหลาดอยู่ทุกหนทุกแห่งที่ก้นบ่อเป็นต้นแต่พวกเขาไม่คาดคิดว่าก้นบ่อเปิดนั้นแท้จริงแล้วเป็นฉากที่เบาบางและธรรมดามีดอกไม้หญ้าและศาลาถ้าพวกเขาไม่ลงมาจากบ่อเปิดตามเชือกบางคนอาจเชื่อว่าที่นี่เป็นสถานที่สำหรับเพลิดเพลินไปกับร่มเงาแอลเล่น ชูซี่วีวนก็ตกใจเช่นกันเธอรวบรวมสติและเห็นด้วยตาที่แหลมคมว่ามีถนนที่นำไปสู่ความลึกหลังศาลาเธออดไม่ได้ที่จะชี้ไปที่นั่นและพูดว่ามีถนนอยู่ทางโน้นไปดูด้วยกันเถอะ ทุกคนเข้ามาใกล้ศาลามองไปรอบๆด้วยความระมัดระวังพวกเขาจะไม่ยอมระแวดระวังเพราะสภาพแวดล้อมโดยรอบและจะจดจำไว้เสมอว่าพวกเขาและคนอื่นๆอยู่ในสถานที่อันตรายประเภทใดยิ่งสภาพแวดล้อมโดยรอบธรรมดามากเท่าไหร่ก้นบ่อก็ยิ่งดูแปลกตามากขึ้นเท่านั้น ทุกคนมาถึงศาลาก่อนตรวจสอบโต๊ะและเก้าอี้ของศาลาแต่ไม่พบอะไรเลยไปมู่ฟันจ้องมองไปที่ชุดน้ำชาบนโต๊ะมีกาน้ำชาหนึ่งใบและถ้วยชาสองใบที่แปลกไปกว่านั้นก็คือยังมีชาอยู่ในนั้นซึ่งกำลังร้อนระอุทำให้หัวใจของเขารู้สึกเย็นชาเล็กน้อย ชูซี่วีวนสังเกตเห็นฉากนี้เช่นกันและการแสดงออกของเธอก็ระมัดระวังมากขึ้นเธอโบกมือให้ทุกคนเดินตามและเดินต่อไปตามทางด้านหลังศาลา บทที่ห้าร้อยสิบเอ็ดบันไดก่อนจากไปไบรุโอยานเห็นว่าใบมูแฟนยังคงยืนอยู่ในศาลาราวกับว่าเขากำลังมองขึ้นไปดูอะไรบางอย่างดังนั้นเขาจึงเดินไปยืนข้างๆเขาและเงยหน้าขึ้นเพียงเพื่อดูลวดลายที่ซับซ้อนและงดงามที่สลักอยู่บนขอบด้านบนของศาลา กระจายอยู่มุมละแปดยอดเหมือนแปดเสียนเซียวฟานคุณกำลังมองอะไรอยู่ไปรุ่เหยียนถามแปลกๆรูปแบบนี้ค่อนข้างคุ้นเคยไปมู่ฟานขมวดคิ้วด้วยเหตุผลบางอย่างเขาจำสัตว์ประหลาดเก้าหัวที่เขาเห็นบนตราของบลัดมูนเซ็กได้ลวดลายที่แกะสลักบนยอดศาลานั้นคล้ายกันมากยกเว้นที่นี่มีเพียงแปดหัวและหายไปหนึ่งหัว เขาคิดมากไปหรือเปล่าในเวลานี้ผู้คนที่อยู่ข้างหน้าเริ่มกระตุ้นดังนั้นไปมู่ฟานจึงทำได้เพียงวางใจและตามให้ทันทีมใหญ่ ถนนสายนี้ยาวมากและมองไม่เห็นจุดสิ้นสุดแต่มีดอกไม้และต้นไม้อยู่รอบๆและผู้คนอดไม่ได้ที่จะประหลาดใจว่าพื้นที่ด้านล่างของบ่อน้ำนั้นกว้างเพียงใด แต่ไปมู่ฝานค่อยๆค้นพบว่าไม่มีแมลงบินหรือสัตว์ร้ายที่นี่และมันเงียบมากมีเพียงเสียงฝีเท้าของกลุ่มของพวกเขาที่แกว่งไปมาทำให้ผู้คนรู้สึกสยองขวัญทุกคนไม่กล้าคลายความระมัดระวังเลยและคอยระแวดระวังสิ่งต่างๆที่วิ่งไปมาอยู่เสมอ อากาศรอบข้างเป็นสีเทาและมักจะรู้สึกเหมือนถูกปกคลุมด้วยความลึกลับซึ่งทำให้ผู้คนรู้สึกขนลุกเล็กน้อยราวกับว่ามีดวงตาคู่หนึ่งซ่อนอยู่หลังหมอกสีเทาและเฝ้ามองพวกเขาอย่างมุ่งร้าย เงาขนาดใหญ่ค่อยๆปรากฏขึ้นต่อหน้าพวกเขาเมื่อทุกคนเงยหน้าขึ้นมองพวกเขาสามารถบอกได้ว่าเป็นอาคารที่มีรูปร่างแปลกประหลาดนั่งอยู่ที่นั่นอย่างเงียบๆอาคารให้ความรู้สึกที่แปลกมากยกเว้นประตูหนาด้านหน้าไม่มีหน้าต่างให้เห็นราวกับว่าสัตว์ประหลาดบางตัวถูกคุมขังอยู่ข้างใน ฉูซิ่วหยวนจ้องตาเธอแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับอาจารย์คนอื่นๆและในที่สุดก็ตัดสินใจเข้าไปในอาคารนั้นเพื่อดูและรวบรวมข้อมูล เมื่อกลุ่มคนเดินไปที่ประตูอาคารชูซิวิวนก็ยกมือขึ้นแล้วผลักมันเธอคิดว่ามันต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการผลักมันให้เปิดออกแต่เธอไม่คาดฝันว่าประตูที่ดูเหมือนหนักมากจะถูกผลักเปิดออกในทันใดและมันก็ส่งเสียงดัง ทุกคนนั่งลงเดินเข้าไปอย่างระมัดระวังและมองเห็นห้องโถงกว้างห้องโถงนี้งดงามและใหญ่โตมากมีเสาสูงจากพื้นและมีลวดลายที่วิจิตรงดงามสลักอยู่บนนั้นแต่เนื่องจากกาลเวลาที่ล่วงเลยไปนานลวดลายส่วนใหญ่จึงลบเลือนไปนานและยังคงรูปลักษณ์เดิมไว้ไม่สามารถมองเห็นได้ชัดเจน นอกจากนี้ยังมีภาพนูนต่ำนูนสูงที่ด้านข้างของห้องโถงใหญ่ทุกคนเดินขึ้นไปดูและพบว่าภาพนูนต่ำนูนสูงเหล่านี้บันทึกธรรมเนียมพิธีกรรมอันยาวนานของอาณาจักรดาโมในการเซ่นสังเวยสู่สวรรค์และชื่อของจักรพรรดิก็ถูกบันทึกไว้ประวัติศาสตร์ยาวนานนับหมื่นปีและพวกเขาก็ต้องตกตะลึงเมื่อเห็นมัน ไปมู่ฟานมองดูความโล่งใจครั้งสุดท้ายซึ่งเป็นภาพที่โมอวงจัดพิธีบวงสรวงสู่สวรรค์พอดีและหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะอาณาจักรโมอันยิ่งใหญ่ถูกทำลายและโมฮวงเป็นจักรพรรดิองค์สุดท้าย หลังจากที่ทุกคนยืนยันว่าไม่มีอันตรายที่นี่พวกเขาค้นหารอบๆห้องโถงเพื่อดูว่ามีเบาะแสที่มีค่าหรือไม่ ไปมู่ฟานเปิดตาที่สอดรู้สอดเห็นและทันใดนั้นก็พบสถานที่แปลกๆมีเส้นไหมสีแดงเลือดติดอยู่ที่เสาและพื้นห้องโถงหัวข้อเหล่านี้สามารถมองเห็นได้ด้วยสายตาที่สอดรู้สอดเห็นเท่านั้นซึ่งทำให้ไปมู่ฟานตระหนักว่ามีบางอย่างผิดปกติ เขาติดตามหัวข้อเหล่านี้อย่างระมัดระวังและในที่สุดก็พบที่มาของมันได้เหล่านี้แพร่กระจายจากแท่นสูงในส่วนที่ลึกที่สุดของห้องโถง บนแท่นสูงมีแผ่นทองคำหลายแผ่นและแผ่นทองคำเหล่านั้นถูกคลุมด้วยผ้าที่สวยงามสิ่งที่น่าทึ่งคือแผ่นดิสและผ้าเหล่านี้ยังคงสภาพเดิมหลังจากผ่านไปนานและไม่มีร่องรอยของการสลายตัวเลยแผ่นดิสมีแสงวาบด้วยลำแสงเห็นได้ชัดว่าไม่ธรรมดา ไปมู่ฟานจำได้ทันทีสิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องบูชาที่โยนออกจากปากของบ่อน้ำถงเทียนจีงอเมื่อจักรพรรดิโมจัดพิธีเซ่นสังเวยขึ้นสวรรค์เขาไม่คาดคิดว่าจะพบพวกเขาที่นี่มีอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์สิ่งสำคัญที่สุดคือดูที่ลักษณะปูดของผ้าฉันกลัวว่าเครื่องสังเวยที่อยู่ด้านล่างจะยังคงอยู่ด้านบน คนอื่นๆยังพบการเสียสละเหล่านี้บนแท่นสูงและพวกเขาก็เดินดูไปรอบๆแท่นสูงแต่ภายใต้คำสั่งที่เข้มงวดของชูซิวีอวนไม่มีใครก้าวไปข้างหน้าเพื่อเคลื่อนย้ายเครื่องบูชาเหล่านั้นโดยไม่ได้รับอนุญาตและปล่อยให้พวกเขานั่งอยู่ที่นั่นอย่างเงียบๆพิธีบูชายัญสู่สวรรค์ถูกทำลายและเครื่องบูชาปรากฏขึ้นในอาคารหลังนี้อย่างแปลกประหลาดใครจะรู้ว่าการสัมผัสเครื่องสังเวยเหล่านี้จะทำให้เกิดผลที่คาดเดาไม่ได้ ไปมู่ฟานสังเกตได้เหล่านั้นอย่างระมัดระวังเป็นเวลานาน ในที่สุดก็เห็นเบาะแสบางอย่างและพูดว่าดูเหมือนว่าจะมีทางอยู่ใต้แท่นสูง มีทางลงไปไหม ฉู่ซิ่วหยวนได้ยินคำพูดนั้นเดินขึ้นไปบนแท่นสูงและมองดูใกล้ๆทันใดนั้นดูเหมือนจะค้นพบอะไรบางอย่าง ยกมือขึ้นแล้วยิงลำแสงเข้าไปในร่องใต้แท่นสูง ร่องถูกเติมเต็มทันทีรูปแบบเอสัญลักษณ์ใหญ่ คลิก มีเสียงเบาๆและแท่นสูงก็แยกออกเป็นสองด้าน เผยให้เห็นบันไดที่ทอดลงสู่พื้น ทุกคนแสดงความประหลาดใจก้นบ่อนั้นอยู่ใต้ดินที่ความลึกที่ไม่รู้จักแต่จริงๆแล้วมีถนนที่นำไปสู่ใต้ดินในอาคารนี้หรือไม่ ยิ่งกว่านั้นถนนเส้นนี้ลึกมากซ่อนไว้บนยกพื้นสูงหากไม่สังเกตให้ดีก็ยากที่จะพบความลึกลับบนร่องเหล่านั้น ฉันไม่ได้คาดหวังว่าจะไม่มีนักรบคนใดค้นพบมัน กลับเป็นไปมู่ฟานคนเดียวในทีมที่ไม่มีการฝึกฝน ผู้ชายถูกค้นพบซึ่งทำให้หลายคนรู้สึกแปลกๆ ชูซี่วีอวนก็ตกใจเช่นกันเธอรวบรวมสติแล้วเดินไปด้านหน้าแล้วพูดว่าลงไปดูกันเถอะถ้ามีอะไรผิดพลาดเราจะออกไปทันที ฝูงชนเดินตามและเดินลงบันไดหลังจากผ่านไปไม่รู้กี่รอบในที่สุดพวกเขาก็มาถึงจุดต่ำสุด สภาพแวดล้อมด้านล่างเย็นและชื้นแม้แต่แสงโดยรอบก็หรี่ลงมากและบรรยากาศก็หดหู่ราวกับมีสิ่งที่มองไม่เห็นมาถ่วงจิตใจของทุกคน มีทางเดินไปสู่ส่วนลึกด้านล่างและมีเพียงเส้นทางเดียวเท่านั้นทุกคนไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเดินลึกลงไปตามเส้นทางนี้ ทุกคนกำลังเดินและทันใดนั้นก็มีคนสังเกตเห็นบางอย่างหลังจากมองไปรอบๆเขาก็พูดอย่างไม่แน่ใจมีคนตามหลังมาหรือเปล่า ทำไมฉันรู้สึกว่ามีคนน้อยลงเมื่อได้ยินเช่นนี้ทุกคนหยุดทันทีฉู่ซิ่วหยวนนับจำนวนคนใบหน้าของเธอดูมืดมนในทันทีและพูดว่ามีคนหายไปสองสามคนจริงๆย้อนกลับไปดู ทุกคนหันกลับมาและพบระยะทางไปยังถนนที่พวกเขาจากมาแต่พวกเขามองไม่เห็นแม้แต่ผีดังนั้นมันจึงคุ้มค่าที่จะยอมแพ้และเดินหน้าต่อไป แม้ว่าคุณจะค้นหาต่อไปแต่ก็ไม่มีใครแน่ใจว่าคุณจะสามารถหาใครสักคนเจอหรือไม่และสุดท้ายมันอาจจะเป็นการเสียเวลาเปล่าก็ได้และการถูกทิ้งไว้ในสถานการณ์นี้หมายความว่าอย่างไรทุกคนเข้าใจอยู่ในใจว่าคนเหล่านั้นส่วนใหญ่ประสบอุบัติเหตุแล้ว บทที่ห้าร้อยสิบสองคุกฝูงชนเดินไปอีกไกลและทันใดนั้นก็มีคนพูดอีกครั้งด้วยเสียงสั่นเล็กน้อยอาจารย์ชูดูเหมือนว่ามีคนน้อยลงในทีม สถานการณ์นี้เกิดขึ้นอีกครั้งและทุกคนก็ไม่โง่และเข้าใจทันทีว่ามีบางอย่างประหลาดอยู่ข้างใต้ ใบหน้าของชูซี่วีอวนเริ่มมืดมนและเธอเตือนว่าพวกคุณทุกคนให้ความสนใจกับคนรอบข้างและพูดออกมาให้ทันท่วงทีหากมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น นี่เป็นวิธีที่ช่วยไม่ได้พวกเขามาที่นี่แล้วในเวลานี้การหันหลังกลับหมายความว่าความพยายามก่อนหน้านี้ทั้งหมดสูญเปล่าอย่างไม่ต้องสงสัย ระหว่างทางคนในทีมก็หายตัวไปอย่างอธิบายไม่ได้แม้ว่าพวกเขาจะจ้องมองและให้ความสนใจทันใดนั้นพวกเขาก็หายไปทุกครั้งในพริบตาซึ่งทำให้ทุกคนรู้สึกหวาดกลัวและทำได้เพียงเร่งฝีเท้าให้เร็วขึ้นเท่านั้น ไบรุโอลี่และสาวๆรู้สึกหวาดกลัวกับสถานการณ์นี้และเฝ้าดูไบมูแฟนอย่างใกล้ชิดเพราะกลัวว่าเขาจะหายไปอย่างกระทันหัน อะไรทำให้คนหายไปเหงื่อเย็นผุดขึ้นบนหน้าผากของไปมู่ฟานเขาเปิดตาที่สอดรู้สอดเห็นและสังเกตอย่างระมัดระวังแต่เขาไม่เห็นอะไรแปลกๆเลยอาจเป็นเพราะสายตาที่สอดรู้สอดเห็นของเขายังคงอยู่ที่นั่นยังไม่แข็งแกร่งพอมันเป็นเพียงระดับต่ำสุดของการสอดรู้สอดเห็นและฉันไม่รู้วิธีอัปเกรดการสอดรู้สอดเห็น ทุกคนยังคงเพิ่มความเร็วขึ้นเรื่อยๆและในที่สุดเมื่อจำนวนคนในทีมลดลงเกือบครึ่งพวกเขาออกจากทางเดินที่น่ากลัวในตอนนี้และพื้นที่ข้างหน้าก็เปิดออก ทุกคนถอนหายใจด้วยความโล่งอกในตอนนี้แต่หลังจากได้เห็นสภาพแวดล้อมโดยรอบอย่างชัดเจนพวกเขาก็ยกใจขึ้นอีกครั้ง ฉันเห็นว่าพวกเขามาถึงสถานที่เหมือนคุกล้อมรอบด้วยห้องขังและปิดตายด้วยเสาโลหะเพียงแต่ว่าไม่มีคนอยู่ในห้องขังเหล่านี้และข้างในก็ว่างเปล่าซึ่งทำให้ทุกคนโล่งใจเล็กน้อยตามมาด้วยความสงสัย สถานที่นี้อยู่ใต้บ่อน้ำตงเทียน และบ่อน้ำตงเทียนใช้สำหรับพิธีกรรมบูชาสวรรค์เท่านั้น ทำไมถึงมีห้องขังขนาดใหญ่อยู่ใต้นี้ และมันถูกซ่อนอยู่ลึกขนาดนั้น ถ้าไม่สังเกตให้ดีจะลงไม่ได้เลย ถ้าห้องขังนี้ไม่มีอยู่ตั้งแต่แรกก็หมายความว่าห้องขังนี้และแม้แต่อาคารทั้งหลังนี้ถูกสร้างขึ้นหลังจากพิธีเซ่นสังเวยสู่สวรรค์ ใครเป็นคนสร้างสถานที่แห่งนี้ขึ้นมา และเพื่อจุดประสงค์อะไร อะไรที่ถูกคุมขังที่นี่ในตอนนั้น มีถนนอยู่ทางโน้น มีคนชี้ไปที่มุมข้างหน้าไม่ใช่เซลล์ทั้งหมดที่นี่อาจมีเซลล์จำนวนมากในส่วนลึก ฝูงชนเพิ่งก้าวขึ้นไปและเดินไปที่นั่น ทันใดนั้นก็มีเสียงกระทบกันและโซ่ที่เป็นสนิมปรากฏขึ้นรอบตัวพวกเขากวาดไปทางฝูงชน ระวัง ทุกคนตกตะลึงและรีบหลีกเลี่ยงโซ่เหล่านี้ แต่โซ่เหล่านี้ส่องแสงด้วยแสงศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่ธรรมดา ทำให้พวกเขาไม่มีทางหลบได้ถูกโซ่เหล่านี้พันรอบคอโซ่ถูกดึงกลับทันทีดึงพวกเขาหายไปในส่วนลึกของความมืดหายไปอย่างไร้ร่องรอย ฉู่ซิ่วหยวนตะโกนและพยายามอย่างเต็มที่ที่จะใช้พลังเหนือธรรมชาติเพื่อปกป้องร่างกายของเธอ แต่เพื่อความน่ากลัวของเธอโซ่เหล่านั้นส่งผ่านพลังเหนือธรรมชาติทั้งหมดของเธอและโจมตีเธอโดยตรง และไม่ว่าเธอจะหลบอย่างไรโซ่ก็จะความเร็วอยู่เสมอเร็วกว่าเธอเล็กน้อย ใช้เวลาไม่นานเธอก็ถูกโซ่ล่ามไว้ และโซ่ก็พันรอบคอเธอฉู่ซิ่วหยวนรู้สึกราวกับถูกฟ้าผ่า ศีรษะของเธอเริ่มวิงเวียนและดวงตาของเธอก็ค่อยๆปิดลงเหมือนกับศพที่หมดสติเขาถูกล่ามด้วยโซ่ตรวนหายไปในความมืด ในขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนที่ยังไม่ถึงไฟซางเรียมหรืออาจารย์ที่จุดสุดยอดของคอนสเตลเลชันเรียมอย่างชูซี่วีอวนพวกเขาก็เหมือนกันต่อหน้าโซ่เหล่านี้ที่จู่ๆก็ปรากฏขึ้นที่จะกลิ้งออกไป มีข้อยกเว้นเพียงสองข้อเท่านั้น ไปมู่ฟานยืนอยู่ท่ามกลางฝูงชนแต่ดูเหมือนโซ่จะปฏิบัติต่อเขาราวกับว่าเขาไม่มีตัวตน โดยไม่สนใจเขาเลยและกลิ้งไปหาไปรัวลี่และสาวๆที่กำลังปกป้องเด็กชาย ไปรัวลี่และสาวๆพยายามอย่างเต็มที่ที่จะต่อต้าน แต่แม้แต่ชูซิ่วหยวนก็ไม่สามารถต้านทานโซ่เหล่านี้ได้ นับประสาอะไรกับพวกเขา ทันใดนั้นโซ่เหล่านี้พันรอบคอของเขา และเขาถูกผลักเข้าไปในความมืด จนถึงวินาทีสุดท้ายที่พวกเขาถูกดึงออกไป ผู้หญิงยังคงพยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อปกป้องไปมู่ฟันแต่พวกเขากลับถูกโซ่พันรอบคอและดูเหมือนพวกเธอจะหมดสติทันที หลับตาลงและปล่อยให้โซ่ดึงพวกเขาห่างออกไป น้องสาว ไปมู่ฟานเต้นอยู่ในใจเมื่อเห็นพี่สาวและคนอื่นๆถูกผลักออกไปเขารู้สึกว่าหัวใจของเขาแหลกสลาย ไม่ว่าตัวตนของเขาจะถูกเปิดเผยหรือไม่ เขาก็หยิบกูชินออกมาอย่างเด็ดขาดแอลเล่นเพลงฟีนิกซ์สกปรก เมื่อพลังของกูชินที่มีอำนาจทุกอย่างปะทะกับโซ่ มันก็ระเบิดออกมาเพียงบางส่วนเท่านั้น และมันก็ไม่สามารถเป็นภัยคุกคามใดๆต่อโซ่เหล่านี้ได้เลย นอกจากเขาแล้วยังมีอีกหนึ่งข้อยกเว้นนั่นคือมูเล้งยิว เมื่อโซ่เหล่านั้นกวาดไปมู่เล่งเยโวก็ฉายแสงสีขาวจากนั้นมีบางอย่างที่ดูเหมือนจะแตกหักร่องรอยของความทุกข์ใจและความกังวลปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเธอเธอหันศีรษะของเธอเพื่อมองไปยังทิศทางของไปมู่ฟานและลงไปชั่วขณะหนึ่งร่างของเธอแบนราบเหมือนกระจกถูกโซ่เหล่านั้นทุบเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยและน้ำแข็งก็ตกลงทั่วพื้นแต่ตัวเธอเองก็หายตัวไปโดยตรงโดยอาศัยวิธีนี้ เห็นได้ชัดว่าด้วยความแข็งแกร่งของมูเลงยิวผู้ซึ่งเปิดสมบัติทั้งสองเท่านั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะจัดการกับโซ่เหล่านี้เห็นได้ชัดว่าสมบัติช่วยชีวิตที่จักรพรรดินีทิ้งไว้นั้นกำลังทำงานกับร่างกายของเธอและสมบัตินั้นก็พังเพราะสิ่งนี้เช่นกันไม่มีอีกแล้ว ในเวลาเพียงไม่กี่ลมหายใจไปมู่ฟานเป็นคนเดียวที่เหลืออยู่ในพื้นที่ของนูดายกเว้นมูเล้งยิวคนอื่นๆทั้งหมดถูกพันธนาการด้วยโซ่เหล่านั้นและลากไปยังส่วนลึกของคุก ไปมู่ฟานกัดฟันและไล่ตามเขาลึกเข้าไปในคุกด้วยสายตาแน่วแน่ แม้ว่าฉันจะไม่เข้าใจว่าทำไมโซ่เหล่านั้นถึงไม่สนใจเขา บางทีเขาอาจจะเป็นผู้ชายคนเดียวหรืออาจเป็นเพราะความแข็งแกร่งของเขาต่ำเกินไป แต่ไม่ว่ายังไงเขาก็ต้องหาทางช่วยทุกคนโดยเฉพาะพี่ใหญ่ที่รอคอย คนใกล้ตัว ผ่านคุกไปมู่ฟานวิ่งเป็นเวลานานและในที่สุดก็มาถึงจุดสิ้นสุดของพื้นที่ใต้ดินนี้ เบื้องหน้าของเขาปรากฏคุกที่ค่อนข้างพิเศษซ่อนอยู่ในความมืด และพื้นดูเหมือนจะเรืองแสงเล็กน้อย โปร่งใสเล็กน้อยทำให้ผู้คนเห็นภาพลวงตาว่าถ้าพวกเขาเหยียบลงไป พวกเขาจะตกลงไป หลังจากยืนยันว่าไม่มีปัญหากับพื้นดิน ไปมู่ฟานก็ก้าวขึ้นขณะที่เขาเดินไปที่คุกลึกเขามองดูที่เท้าของเขาและทันใดนั้นหัวใจของเขาก็สั่นสะท้าน ด้านล่างของเท้าดูเหมือนจะเป็นทะเลสาบที่คั่นด้วยฝาแก้วและมีร่างห้อยคว่ำอยู่ที่ก้นทะเลสาบทุกคนปิดตาและมีโซ่ขึ้นสนิมพันรอบคอ ไปมู่ฟานไม่รู้จักคนเหล่านี้ส่วนใหญ่ แต่เขาเห็นฉู่ซิ่วหยวนไปรัวลี่และคนอื่นๆที่ถูกล่ามด้วยโซ่เมื่อครู่นี้ พวกเขายังเหมือนใบหน้าที่ไม่คุ้นเคยที่มีโซ่พันรอบคอลอยอยู่ในทุ่งโดยที่หลับตา ในทะเลสาบระลอกคลื่น บทที่ ห้าร้อยสิบสาม คนในคุกไปมู่ฟานมีกำลังใจขึ้นเพราะเขาพบว่าหน้าอกของพี่สาวคนโตและคนอื่นๆยังคงกระเพื่อมขึ้นขึ้นลงลงแสดงให้เห็นว่าพวกเขายังหายใจอยู่และพวกเขายังไม่ตาย นี่เป็นข่าวดี เขาหยุดทันทีโดยไม่ลังเลและเริ่มใช้วิธีการต่างๆเพื่อโจมตีพื้นแต่การโจมตีทั้งหมดนั้นเหมือนกับติดอยู่ในหล่มไม่สามารถกวนคลื่นใดๆได้และพลังทั้งหมดถูกดูดซับในทันที ทะเลสาบดูเหมือนอยู่ในโลกที่เป็นอิสระแยกตัวออกจากโลกแม้ว่าไปมู่ฟานจะมองเห็นที่นั่นผ่านพื้นดินแต่ในความเป็นจริงเขาไม่สามารถสัมผัสโลกที่นั่นได้เลย เมื่อไปมู่ฟานกำลังจะดึงตราประทับเลียนแบบออกมาเพื่อกระตุ้นวิชากระบี่แสงสุริยันที่บันทึกไว้ทันใดนั้นก็มีเสียงอันเก่าแก่ดังขึ้นวิธีนี้ใช้ไม่ได้ผล ไปมู่ฟานตกใจและเงยหน้าขึ้นมองเพียงเพื่อจะพบว่ามีคนนั่งอยู่ในคุกพิเศษนั้นต่อหน้าเขา เป็นหญิงชราสวมชุดคลุมสีเทาผมสีขาวนั่งขัดสมาธิอยู่กลางคุกด้วยเท้าเปล่าใบหน้าเหี่ยวย่นเหมือนเปลือกไม้แก่ราวกับว่าเท้าได้เหยียบไปแล้วครึ่งหนึ่งเข้าไปในหลุมฝังศพแต่ดวงตาสีดำสนิทคู่หนึ่งไม่ขุ่นมัวแต่ชัดเจนมากราวกับว่าพวกเขาสามารถอ่านใจผู้คนได้โดยตรงทำให้ไปมู่ฟานไม่กล้ามองเธอมากกว่านี้ ไปมู่ฟานเกือบจะตั้งท่าป้องกันโดยไม่รู้ตัวแต่ในไม่ช้าเขาก็ตระหนักว่าอีกฝ่ายกำลังถูกขังอยู่ในคุกพิเศษนั้นและเขาอาจไม่สามารถออกไปได้เลยนับประสาอะไรกับความพยายามต่อต้านเขา ขึ้นแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังไม่กล้าคลายความระมัดระวังลงเรือนจำด้านหน้าว่างเปล่าทั้งหมดแต่มีเพียงคุกพิเศษในส่วนที่ลึกที่สุดเท่านั้นที่กักขังคนไว้ฉากที่แปลกประหลาดเช่นนี้ไม่สามารถทนต่อความประมาทลินอเลอร์ของใบมูแฟน ได้ในเวลานี้หญิงชราพูดอีกครั้งเสียงของเธอเหมือนสน้ำลึกมีแรงดึงดูดแปลกๆต้องการช่วยเพื่อนของคุณหรือไม่ ฉันสามารถบอกคุณวิธีการฉันยังสามารถบอกทางที่จะหลบหนีจากโลกนี้ได้ บอกฉันมีของดีแบบนี้ด้วยเหรอไปมู่ฟานไม่เชื่อช่วยคุณก็ช่วยฉันด้วยหญิงชราเหลือบมองเขาและพูดอย่างใจเย็นเวลากำลังจะหมดลงยิ่งเพื่อนของคุณอยู่ที่นั่นนานเท่าไหร่พลังชีวิตของพวกเขาก็จะสูญเสียเร็วขึ้นเท่านั้นและในที่สุดพวกเขาก็จะตายกลายเป็นมัมมี่เหมือนคนอื่นๆคุณแน่ใจหรือว่าจะต้องถามคำถามมากมายหลังจากรู้เรื่องนี้ ไปมู่ฟานรีบก้มศีรษะลงอย่างรวดเร็วเพื่อมองดูคนอื่นๆที่ถูกแขวนคออยู่ในทะเลสาบและเขาพบว่าพวกเขาทั้งหมดกลายเป็นซากศพที่เหี่ยวเฉาไม่มีร่องรอยของสิ่งมีชีวิตใดๆสำหรับไบรุโอลี่และคนอื่นๆที่ถูกล่ามด้วยโซ่ไม่นานมานี้พวกเขาเป็นคนเดียวในทะเลสาบนั้นที่ยังมีสัญญาณของชีวิตแต่พวกเขาก็สูญเสียพลังอย่างรวดเร็วเช่นกัน จากสายตาที่สอดรู้สอดเห็นของเขา เขาสามารถเห็นได้อย่างชัดเจนว่าพลังชีวิตไหลอย่างรวดเร็วจากร่างกายของพวกเขา และถูกละลายไปกับน้ำในทะเลสาบ ไปมู่ฟานลังเลอยู่พักหนึ่งดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงเลือกที่จะเชื่อใจอีกฝ่ายชั่วคราวและถามว่าฉันจะช่วยพวกเขาได้อย่างไร เมื่อเจ้าลงมาเจ้าเห็นแท่นสูงที่มีเครื่องบูชาอยู่บนนั้นหรือไม่ หญิงชราถาม ไปมู่ฟานพยักหน้าเครื่องบูชาบนแท่นสูงล้วนเป็นเครื่องบูชาที่จักรพรรดิโมใช้เมื่อทรงจัดพิธีเซ่นสังเวยสู่สวรรค์ว่ากันว่าพวกเขาอุทิศตนเพื่อสวรรค์ หญิงชราพูดว่ามีร่องว่างบนแท่นสูงคุณต้องหาเครื่องสังเวยชิ้นสุดท้ายที่ถูกทิ้งไว้ในอดีตและวางไว้ในร่องนั้น หากคุณทำพิธีกรรมเซ่นสังเวยสู่สวรรค์สำเร็จ คุณจะสามารถทำลายเครื่องบูชาที่มีอยู่ได้ ปล่อยให้พลังในคุกสูญเสียการควบคุมชั่วคราว เพื่อที่เพื่อนของคุณจะได้ฉวยโอกาสหลบหนี นางหยุดชั่วขณะก่อนที่ไปมู่ฟานจะได้ถามคำถามใดๆนางกล่าวต่อ นอกจากนี้หลังจากพิธีเซ่นสังเวยสู่สวรรค์เสร็จสิ้น จะมีทางเดินไปสู่ศาลสวรรค์แต่เวลานั้นสั้นมากในช่วงเวลานี้คุณและเพื่อนของคุณออกจากข้อความนี้ โชคดีสำหรับคุณดูเหมือนว่าจะมีอุบัติเหตุในพิธีกรรมที่ส่งคุณมายังโลกในครั้งนี้ และมีข้อบกพร่องร้ายแรงที่ทำให้คุณสามารถค้นหาตำแหน่งโลกของคุณเองได้โดยตรง จากนั้นคุณจะสามารถกลับไปยังโลกของคุณได้ เป็นเจ้าของโลกโดยตรงโดยไม่ต้องผ่านสวรรค์และทางอ้อม รูม่านตาของใบมูแฟนหดลงพิธีกรรมเซ่นสังเวยสู่สวรรค์ ใช่แล้วพิธีบวงสรวงสวรรค์ยังไม่เสร็จสิ้น เมื่อถึงขั้นตอนสุดท้ายก็ถูกขัดจังหวะด้วยการปรากฏตัวอย่างกระทันหันของปีศาจร้ายดอกจัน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  Original Blood Moon ขั้นตอนเดิมคือการบวงสรวงพิธีจึงล้มเหลว และในวันนี้หลายพันปีต่อมาความสมดุลดั้งเดิมและระเบียบของสถานที่นี้ถูกรบกวนโดยพิธีเซ่นสังเวยสู่สวรรค์เสร็จสิ้น และจากนั้นกลุ่มของพวกเขาก็จากโลกนี้ไปตามทางที่เปิดไว้ นี่เป็นวิธีเดียวที่จะออกจากที่นี่ มีวิธีการ ไปมู่ฟานรวบรวมตัวเองระงับความตื่นเต้นในใจและพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มว่าการสังเวยครั้งสุดท้ายอยู่ที่ไหน ถ้าไม่มีอุบัติเหตุการสังเวยครั้งสุดท้ายอยู่ในพระราชวัง หญิงชราหยิบวัตถุออกจากแขนของเธอและโยนมันออกไปทางช่องว่างระหว่างรั้วเหล็กที่สามและสี่กล่าวว่าคุณถือไว้สิ่งนี้สามารถช่วยคุณค้นหาตำแหน่งเฉพาะของการสังเวยได้ นี่เป็นเพียงความช่วยเหลือเดียวที่ฉันสามารถให้ได้ ไปมู่ฟานมองไปที่ช่องว่างระหว่างรั้วเหล็กที่สามและสี่เพียงเพื่อจะพบว่ารั้วเหล็กทั้งสองกลายเป็นสนิมราวกับว่ามันถูกกัดกร่อนด้วยแรงบางอย่าง และแตกต่างจากรั้วเหล็กใหม่ยี่ห้ออื่นๆความแตกต่างที่สำคัญ อาจเป็นเพราะเหตุนี้หญิงชราในเรือนจำจึงสามารถแจกจ่ายสิ่งของต่างๆได้แต่ก็ทำได้เพียงไกลเท่านั้นเธอต้องการที่จะหนีจากมันด้วยตัวเองแต่การกัดกร่อนแท่งเหล็กหนึ่งหรือสองอันอาจไม่เพียงพอ เขาก้าวไปข้างหน้าเพื่อหยิบของที่พื้นอย่างระมัดระวังมองลงไปสองสามครั้งเพียงเพื่อจะพบว่าสิ่งที่หญิงชราโยนออกไปนั้นแท้จริงแล้วคือตราหยกและตัวอักษรโมตัวใหญ่ก็สลักอยู่บนตราหยกนั้นและทั้งร่างเปล่งแสงศักดิ์สิทธิ์สลัวสลัว ไปมู่ฟานพลันตระหนักว่านี่คือตราประทับหยกของอาณาจักรที่อยู่ในความดูแลของจักรพรรดิโมในตอนนั้นตราหยกยังเทียบเท่ากับคำสั่งของจักรพรรดิถือตราหยกเป็นจักรพรรดิที่ชอบธรรมของอาณาจักรทะเลทรายและสามารถออกคำสั่งไปยังอาณาจักรทะเลทรายแม้ว่าตราประทับหยกเองจะไม่ได้มีพลังเวทมนต์มากนักแต่การดำรงอยู่ของมันมีความสำคัญเป็นพิเศษ และเป็นสมบัติที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นโดยจักรพรรดิของประเทศ หลังจากยืนยันว่าผนึกหยกไม่มีแรงอันตรายใดๆไปมู่ฟานก็เก็บมันทิ้งไปเขาเงยหน้าขึ้นมองหญิงชราที่นั่งอยู่กลางคุกดวงตาของเขากลอกเล็กน้อยแสดงท่าทางลำบากใจตอนนี้เมืองนี้เต็มไปด้วยความแปลกประหลาดและอันตรายและกำลังของฉันก็อ่อนแอเกินไปฉันต้องการที่จะเข้าไปลึกเข้าไปพระราชวังเพื่อตามหาผู้เสียสละคนสุดท้ายคงยากน่าดูเห็นได้ชัดว่าเขากำลังวางแผนที่จะเจรจาเงื่อนไขอย่างที่อีกฝ่ายบอกไว้ตอนต้นการช่วยเขาก็คือการช่วยตัวเองด้วยแม้ว่าไปมู่ฟานจะไม่ได้ถามแต่ก็เห็นได้ชัดว่าอีกฝ่ายต้องการใช้มือของเขาเพื่อหนีออกจากคุกนั้น บทที่ ห้าร้อยสิบสี่ ชื่อ หญิงชราไม่แสดงอาการแปลกใจใดๆ เธอมักจะดูเหมือนบ่อน้ำโบราณและน้ำเสียงของเธอก็ไม่ผันผวน คุณต้องการความช่วยเหลืออะไร ไปมู่ฟานลังเลอยู่ครู่หนึ่งและถามอย่างไม่แน่ใจ คุณช่วยมอบวิธีการบ่มเพาะระบบพลังวิญญาณครบชุดให้ฉันได้ไหม นี่เป็นสิ่งที่ใบมูแฟนกังวลอยู่ตลอดเวลาเขามีเพียงแบบฝึกหัดของสามอาณาจักรแรกอยู่ในมือ และแบบฝึกหัดที่ตามมาจะถูกตัดออก และเขาไม่เคยรู้ว่าจะหาได้จากที่ไหน ตอนนี้เป็นโอกาสที่ดีหากเขาสามารถแก้ไขมันได้ในคราวเดียว เส้นทางการฝึกฝนในอนาคตของเขาจะราบรื่นขึ้นมาก หญิงชราเหลือบมองมาที่เขาและหลังจากเงียบไปครู่หนึ่งเธอพยักหน้าเล็กน้อยแล้วพูดว่าใช่ระบบพลังวิญญาณเป็นของระบบการเพาะปลูกที่ค่อนข้างเป็นที่นิยมในทุกๆโลกให้ฉันแสดงให้คุณเห็นว่าคุณจำได้มากแค่ไหนขึ้นอยู่กับการสร้างของคุณเอง ศิลปะการขึ้นสู่สวรรค์ของมังกรขาว ฟังดูเป็นชื่อที่ยอดเยี่ยม หัวใจของใบมูแฟนเต้นเร็วขึ้นเล็กน้อยในขณะนี้เขาเห็นเงาของหญิงชราดิ้นสองสามครั้งกลายเป็นลักษณะของผู้ชายนั่งขัดสมาธิอวัยวะภายในแขนขาและกระดูกของเขาเหมือนกับการผ่าพิสูจน์ทางการแพทย์เช่นเดียวกับภาพพิมพ์ในดวงตาของเขาอย่างสมบูรณ์ คิ้วของเงาเป็นประกายเล็กน้อยและมีลำแสงไหลออกมาวิ่งเข้าไปในร่างของเงาเมื่อเห็นฉากนี้ไปมู่ฟานก็ตระหนักได้ทันทีว่านั่นคือจุดกำเนิดของจิตวิญญาณและสิ่งที่ไหลออกมาคือพลังวิญญาณนี่เป็นวิธีที่หญิงชราสอนวิธีการฝึกฝนตัวเองด้วยวิธีนี้ เขาเฝ้าดูอย่างตั้งใจทันทีดูเงาพัฒนาเป็นสามอาณาจักรของ Spirit Body Realm Spirit Refining Realm และ Spirit Platform Realm ทีละตัว ดินแดนทั้งสามนี้เป็นอาณาจักรที่ใบมูแฟนเชี่ยวชาญแล้วและตัวเขาเองก็ได้มาถึงอาณาจักรที่สองอาณาจักรกลั่นวิญญาณเมื่อไม่นานนี้แต่ในขณะนี้การเฝ้าดูเงาของหญิงชราวิวัฒนาการไปสู่สามอาณาจักรนี้ฉันยังรู้สึกว่าฉันได้รับประโยชน์มากมายเนื่องจากวิธีการของพลังทางจิตวิญญาณที่พัฒนาโดยอีกฝ่ายนั้นง่ายกว่าวิธีที่เขาได้รับจากปีศาจดอกจัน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 ไก่ลูโอช่วยประหยัดขั้นตอนที่ซับซ้อนได้มากเหมือนรุ่นปรับปรุง ไปมู่ฟานพยายามฝึกฝนโดยไม่รู้ตัวตามเส้นทางของการปรับแต่งอาณาจักรวิญญาณที่เห็นในเงามืดและรู้สึกประหลาดใจที่พบว่าทั้งประสิทธิภาพการบ่มเพาะพลังและการเพิ่มพูนพลังเหนือธรรมชาตินั้นสูงกว่าเมื่อก่อนมาก เห็นได้ชัดว่าใบลงเฟชอองจูนี้มีระดับสูงกว่าทักษะที่ไม่รู้จักที่เขาได้รับจากปีศาจดอกจัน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 ไก่ลูโอหลายระดับไปมู่ฟานระงับความตื่นเต้นในใจและมองไปข้างหลังต่อไป เมื่อฐานจิตวิญญาณระหว่างคิ้วของเงาถูกสร้างขึ้นทีละน้อยอาณาจักรต่อไปก็เริ่มวิวัฒนาการแท่นจิตวิญญาณที่แต่เดิมอยู่เฉพาะในช่องว่างระหว่างคิ้วบินออกไปพร้อมกับเสียงหวีดหวิวและสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่จินตนาการไว้ก็ตั้งอยู่บนแท่นจิตวิญญาณราวกับว่ามันมีอยู่จริงความจริงแล้วนี่คือความเป็นจริงทางจิตวิญญาณซึ่งสอดคล้องกับการที่นักรบขัดเกลาสิ่งเสมือนจริงและเปลี่ยนแปลงความเป็นจริง ทันทีหลังจากนั้นวิญญาณบรรพกาลของเงาก็ค่อยๆสูงขึ้นและแข็งแกร่งขึ้นยืนอยู่บนแท่นจิตวิญญาณสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่มองเห็นได้บนแท่นวิญญาณค่อยๆติดอยู่กับวิญญาณบรรพกาลพลังของวิญญาณบรรพกาลและพลังวิญญาณแทรกซึมเข้าไปและความแข็งแกร่งของผู้ฝึกฝนก็เพิ่มขึ้นอย่างมากสถานะนี้คืออาณาจักรพิทักษ์วิญญาณซึ่งสอดคล้องกับสถานะวิญญาณดั้งเดิมของนักรบ หลังจากนั้นสมบัติทั้งห้าทองไม้น้ำไฟดินก็เปิดออกทีละอย่างสิ่งนี้สอดคล้องกับอาณาจักรของนักรบแต่มีขั้นตอนเพิ่มเติมในระบบพลังทางจิตวิญญาณที่พัฒนาโดยหญิงชรานั่นคือหลังจากที่สมบัติที่ห้าถูกเปิดออกสมบัติทั้งห้าก็เปิดขึ้นทันทีการรวมกันครั้งใหญ่ดำเนินไปในลักษณะที่แปลกประหลาดโลหะไม้น้ำไฟ และดินถูกหลอมรวมเข้าด้วยกันและกลายเป็นเมล็ดพันธุ์ทางจิตวิญญาณ นี่คือจุดประสงค์ที่แท้จริงของการเปิดไฟซางดังนั้นสถานะนี้จึงไม่เรียกว่าไฟซางเรียมแต่เป็นดินแดนเมล็ดพันธุ์จิตวิญญาณ สายพันธุ์จิตวิญญาณหลอมรวมได้สำเร็จ และหลังจากนั้นพวกมันสัมผัสได้ถึงดวงดาวและจุดประกายให้กลุ่มดาวทั้งเจ็ดแต่ในการพิพากษามังกรขาวขึ้นสู่สวรรค์ณสถานที่ของหญิงชรานั้นไม่ใช่กลุ่มดาวเจ็ดดวงที่ถูกจุดขึ้นแต่เป็นกลุ่มดาวทั้งยี่สิบแปดดวง เมื่อกลุ่มดาวทั้งยี่สิบแปดจุดสว่างขึ้นและกลุ่มดาวทั้งยี่สิบแปดโคจรรอบสมบัติทั้งห้าและเมล็ดจิตวิญญาณที่เป็นศูนย์กลางที่สุดมันทำให้ไปมู่ฟานตกใจอย่างมากเขายังทำเช่นนี้ได้อย่างไร หากนี่เป็นความจริงในดินแดนนี้เมื่อดวงดาวสว่างไสวมากขึ้นเรื่อยๆผู้ฝึกฝนระบบพลังวิญญาณจะเกินความแข็งแกร่งของดวงดาวในโลกเดิมของเขามีดวงดาวมากเกินไปและทุกครั้งที่มีดวงดาวเพิ่มขึ้นพลังที่ยืมมาจะเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ หลังจากนั้นเงาก็พัฒนาต่อไปและหลังจากส่องแสงให้กลุ่มดาวทั้งยี่สิบแปดกลุ่มแล้วมันก็เริ่มรู้สึกถึงประตูศักดิ์สิทธิ์และเคาะประตูศักดิ์สิทธิ์พลังเทวะที่หลั่งไหลออกมาจากด้านหลังประตูเทวะและเมล็ดวิญญาณที่หลอมรวมก่อนหน้านี้จะปรากฏขึ้นในเวลานี้มันฟักตัวกลายร่างเป็นมังกรขาวและรวมเข้ากับวิญญาณบรรพกาลของผู้ฝึกฝนในเวลานี้วิญญาณบรรพกาลสามารถผ่านประตูแห่งทวยเทพได้ในบัดดลและขึ้นสู่อาณาจักรแห่งทวยเทพนี่เป็นทักษะที่เข้าถึงขอบเขตของเทพเจ้าโดยตรงและหญิงชราแสดงให้เขาเห็นทั้งหมดโดยไม่มีความลับอาจเป็นไปได้ว่าสำหรับเธอแล้วการฝึกสถานะศักดิ์สิทธิ์นั้นไม่มีอะไรเลยและสามารถนำออกได้หลายสิบหรือหลายร้อยแบบโดยไม่ตั้งใจและระบบไม่เหมือนกันณจุดนี้การออกกำลังกายทั้งหมดเสร็จสิ้นและเงาของหญิงชราบนผนังค่อยๆหายไป ไปมู่ฟานหลับตานึกทบทวนหลายๆครั้งอย่างระมัดระวังและตรวจสอบให้แน่ใจว่าเขาไม่ได้พลาดอะไรไปอาศัยความทรงจำในภาพถ่ายของเขาเขาจดจำไว้ Dragon Ascension จูทั้งหมดและแทนที่แบบฝึกหัดในสามอาณาจักรแรกด้วยใบลงเฟชอองจูนี้แม้ว่าเขาจะไม่ทะลุทะลวงแต่เขายังอยู่ในขอบเขตการกลั่นวิญญาณตอนนี้วิธีการฝึกฝนแบบใหม่นี้กำลังดำเนินอยู่ความแข็งแกร่งของมันได้รับการปรับปรุงอย่างมากเมื่อเทียบกับวิธีก่อนหน้าไปมู่ฟานระงับความสุขในใจของเขาและดวงตาของเขาก็กลอกตาอีกครั้งเขาพบว่าหญิงชราที่อยู่ตรงหน้าเขาน่าจะเป็นบุคคลที่ทรงพลังในอาณาจักรแห่งสวรรค์และตอนนี้เขาเพียงแค่ให้ทักษะในการเป็นเทพเจ้าแก่เขาโดยไม่ได้ตั้งใจและบางทีเขาอาจจะเรียนรู้จากอีกฝ่ายหนึ่งรับผลประโยชน์อื่นๆจากตัวคุณเอง หญิงชราดูเหมือนจะเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในใจของเขายกนิ้วขึ้นแล้วชี้ไปที่ฝ่าเท้าของเธอและพูดด้วยเสียงต่ำเด็กน้อยฉันแนะนำว่าอย่าเสียเวลาอีกถ้าคุณทำต่อไปชักช้าเพื่อนจะรั้งไว้ไม่ได้ ไปมู่ฟานกลับมามีสติมองลงไปที่ทะเลสาบใต้ฝ่าเท้าของเขาและทันใดนั้นก็รู้สึกกระเทือนในหัวใจของเขาเขาเห็นว่าผู้อ่อนแอกว่าบางคนสูญเสียพละกำลังไปเกือบครึ่งในเวลาเพียงสิบนาทีแม้ว่าพวกเขาจะแข็งแกร่งพอๆกับฉู่ซิ่วหยวนโรงไฟฟ้าที่จุดสูงสุดของอาณาจักรกลุ่มดาวแต่ก็สูญเสียพละกำลังไปมากเช่นกันหากพวกเขาไม่ได้รับการช่วยเหลือโดยเร็วที่สุดทุกคนจะต้องตายที่นั่น จู่ๆไปมู่ฟานก็รู้สึกเร่งด่วนเขาหยุดพูดเรื่องไร้สาระหันหลังกลับและวางแผนที่จะจากไปแต่ก่อนที่เขาจะจากไปจู่ๆเขาก็รู้สึกเคลื่อนไหวในใจและหันกลับมาขอโทษที่หยาบคายจูเนียร์ฉันลืมถามเมื่อกี้ผู้มีเกียรติของคุณชื่ออะไร ด้วยความรู้สึกหวาดหวั่นในใจของเขาเขากำตราหยกของชวนกูโอที่พิมพ์ด้วยคำว่าโมไว้แน่นในอ้อมแขนของเขา แม้ว่าเขาจะถามแบบนี้ไปมู่ฟานก็คาดเดาตัวตนของหญิงชราคนนี้ได้อย่างกล้าหาญถ้าเขาเดาไม่ผิดอีกฝ่ายน่าจะเป็นคนคนนั้นและนี่คือความเป็นไปได้เดียวที่เขาคิดได้ หญิงชราดูเหมือนจะตอบสนองช้าและเธอก็เงยหน้าขึ้นหลังจากนั้นไม่นานเธอดูเหมือนจะเปิดเผยสีของความทรงจำและพูดช้าๆชื่อของฉันจมอยู่ในกระแสประวัติศาสตร์มานานและไม่ได้ใช้มาเป็นเวลานานแม้แต่ตัวฉันเองก็เกือบจะลืมมันไปแล้วก็เรียกฉันด้วยชื่ออื่นก็ได้ชื่อนี้ใช้บ่อยไปหน่อยฉันชื่อพระจันทร์สีเลือดดั้งเดิมจบบทนี้